สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนในเนื้อหาของสัปดาห์ที่ 6 นะครับ เป็นเรื่องของการใช้ฐานข้อมูลนะครับตรงนี้ จริงๆแล้วฐานข้อมูลเนี่ย มันเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบสารสนเทศนะครับ ก็คือเอาไว้เก็บข้อมูลนั่นแหละ ก็คือในทางหลักของทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีระบบหนึ่งที่ช่วยในการเก็บข้อมูลให้แบบว่ามันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ฐานข้อมูลที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย เป็นรูปแบบของการเก็บในแบบของในเชิงตารางก็คือเป็นฟอร์มของตาราง อย่างเช่นตารางนักเรียนอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีคอลัมน์เป็นรหัสนักเรียนใช่ไหมครับ คำนำหน้าชื่อและชื่อหรือนามสกุลอะไรพวกนี้นะครับ หรือตารางของที่อยู่ครับ ก็จะมีรหัสนักเรียนครับเราก็อยู่ที่อยู่อะไรก็เป็นบ้านเลขที่หมู่ถนนหรือบ้านอะไรประเภทพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลักๆก็คือเป็นคอลัมน์แล้วก็เป็นแถวนั่นเอง ก็คือมันคือตารางแหละตารางก็มีคอลัมน์และแถวเนาะประมาณนี้ คราวนี้ฐานข้อมูลที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือเขาไว้สำหรับเพื่อการเก็บข้อมูลให้มันปลอดภัย แล้วก็ใช้สำหรับการสร้างรายงานของข้อมูลสารสนเทศนะครับ ตรงนี้ก็ปัจจุบันมันก็จะมีในท้องตลาดเขาก็มี database อยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ที่จะใช้พวกนี้ครับ ก็สำหรับเก็บข้อมูลพื้นฐานพวกนี้ครับ ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติในการที่จะสามารถสร้างนำเข้าครับ หรือก็ป้อนข้อมูลนะครับ แล้วก็จัดเก็บให้ข้อมูลคงอยู่ได้ คงอยู่ขนาดไหนครับ มันก็เป็นระบบของเขาออกแบบมาว่าประมาณว่า เราจงจินตนาการง่ายๆ สมมตินะบอกว่า กอไก่โอนเงินไม่ให้ขอไข่ ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเรียนมาแล้วในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับว่าเวลามันโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันทำงานทีละบรรทัดทีละบรรทัดทีละบรรทัดลงไป ลองคิดดูครับสมมติว่าเราจะโอนเงินให้สมมติกอไก่โอนเงินให้ 1,000 บาทให้ขอไข่อะคิดว่าโดยหลักการทางคอมพิวเตอร์แล้วเราต้องทำยังไงบ้างครับ สมมตินะเอากอไก่โอนเงินให้ขอไข่ สิ่งแรกเลยสมมติว่าอ่ะ 1,000 บาทใช่ไหมครับ สิ่งแรกเลยนะ เราก็ต้องเช็คก่อนนะใช่ไหมครับข้อที่ 1 เช็ค ว่ากอไก่มีเงิน ถึง 1,000 บาทไหมใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ 2 คือถ้ากอไก่มีเงินถึงใช่ไหมครับ ถ้ากอไก่มีเงินถึง 1,000 บาท ก็คือให้อะไรครับ ให้ ยอดเงิน ของกอไก่ ลดลง 1,000 บาทนะครับ เพราะเราจะโอนเงินให้ใครยอดเงินของกอไก่มันต้องลดลงถูกไหมครับ 3 ก็คืออะไรครับ ก็คือเพิ่มยอด เงินให้ยอดเงินของกอไก่นะครับ อีก 1,000 บาทคืน แล้วก็แสดง ผลลัพธ์ ว่าโอนเงินสำเร็จ อ่ะแบบนี้นะครับ point มันคืออยู่ว่าสมมตินะคอมพิวเตอร์ทำงานไปอ่ะกอไก่โอนเงิน เช็คบัญชีกอไก่มีเงิน 1,000ไหมอ่ะไก่มี 1,500เอาผ่าน ข้อ 2 ไก่มีเงิน 1,000 นะก็เอาลบลงเลย 1,000 เหลือกอไก่เหลือเงิน 500 พอจะทำข้อ 3 ตรงเนี้ยครับ เสือกไฟดับขึ้นมา ปึบ คำถามถามว่าอ่ะอย่างนี้ไก่โอนเงินฟรีเลยใช่ไหมคำตอบคือด้วยระบบฐานข้อมูลเนี่ยครับ มันจะทำให้กระบวนการทุกอย่างมันย้อนกลับไปเสมือนว่ากอไก่ยังไม่ได้โอนเงิน นั่นคือความพิเศษของระบบฐานข้อมูลครับตรงนี้ก็เลยทำให้สามารถเก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยนะตรงนี้ แล้วก็มีวิธีการในการสอบถามใน query เดี๋ยว ซึ่งอาจารย์จะ ทดลองให้ดูท้ายคาบว่ามันทำได้ยังไงนะครับตรงนี้ ก็สามารถสอบถามหรือดึงข้อมูลมาได้เป็นรายงานได้ คราวนี้ถามว่าไอ้โลกใบเนี่ยเดิมเนี่ยมนุษย์เรา pop up ปึ้งขึ้นมา ก็นึกถึงระบบฐานข้อมูลไหมคำตอบคือไม่ใช่ แต่ก่อนก็เก็บเป็นแฟ้มแหละครับ เป็นแฟ้มข้อมูลเหมือนเป็นไฟล์ Excel ไฟล์ Word อะไรพวกนี้แหละ ก็สมัยก่อนเขาก็เก็บเป็นไฟล์ text แบบ Notepad ครับ แล้วก็กั้นด้วยคอมมาแทน อย่างที่เห็นในรูปอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการกั้นด้วยคอมมาแทน ก็คือมีข้างบนก็เป็นแถวมาหนึ่งบรรทัดข้อละถัดใหม่ก็ LF นี่คือ line feed ก็คือมันถึงขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ มันตัวอักษรพิเศษนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวอักษรเป็นเนี่ย first name เป็น admin last name เป็น a บวกเงี้ยครับนะครับ first access ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ เนี่ย9/10/2016 อะไรอย่างเงี้ยครับ last access ก็เป็น 10 28/12/2016 อะไรประมาณนี้เป็นเวลา ซึ่งตรงนี้แหละก็คือเหมือนเราเก็บเป็นตารางอะแต่เราเก็บเป็นไฟล์ที่เป็นคอมมาคอมมาคอมมาเฉยแบบไม่ได้มี security อะไรเป็นพิเศษเลยแต่ก่อนมนุษย์เราก็คิดขึ้นมาอย่างนี้นั่นแหละครับ รูปแบบการเก็บอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า comma separated value ก็คือ comma กั้นค่าข้อมูลหรือ value นั่นเองก็เลยเรียกว่า CSV นะตรงนี้ ก็ ความแตกต่างอะไรก็หลักๆเลยก็คือว่าความปลอดภัยก็ไม่มีครับ รูปแบบการเรียกเป็นมาตรฐานก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนก็คือถ้าเกิดว่ารูปแบบทุกคุณสมบัติที่ผ่านมา เช่นที่บอกว่าอะไรนะ ความสามารถในการสร้างนำเข้าจัดเก็บแล้วก็สอบถามพวกเนี้ยจะไม่มีในแฟ้มข้อมูลเดียวเลยนะตรงนี้ คราวนี้ database แบบที่ท้องมีในท้องตลาดก็มีหลายเจ้านะ ตรงนี้ก็ อันนี้อย่างอันนี้ก็ มีข้อแตกต่างเขาก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของว่าฐานข้อมูลเดี๋ยวบังคับชนิดข้อมูลเป็นคอลัมน์หรือว่าเป็นตารางเป็นคอลัมน์ได้ครับ แต่ว่าไฟล์เนี่ยมันเก็บอะไรก็ได้เลยถูกไหมครับฐานข้อมูลมีได้หลายตาราง ไฟล์ก็คือ 1 ไฟล์ก็คือ 1 ตารางนะครับ ตรงนี้ ฐานข้อมูลมันออกแบบให้รองรับผู้ใช้ได้หลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าถ้าไฟล์เนี่ยออกแบบได้แค่คนเดียวเข้าถึงโปรแกรมโปรแกรมเดียวเข้าถึงนะครับ ตรงนี้ฐานข้อมูลก็มีความสามารถในการขยายมากกว่า เพราะมันเป็นระบบระบบนึงเลย มันคือโปรแกรมโปรแกรมนึงเลยครับ แต่ไฟล์มันก็แค่ไฟล์ไฟล์หนึ่งใช่ไหมแฟ้มข้อมูลเดียว ตรงนี้มีการระบบ Security ควบคุมการเข้าถึงสำรองข้อมูลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวฐานข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปแบบการแสดงเหมือนกับว่าการจำลองโมเดลหลายแบบ แบบที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะเรียกว่าแบบตารางครับไอตารางเขาเรียกว่าฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ครับตรงนี้ก็คือ relation ก็คือสัมพันธ์ครับ relational ก็เป็นคำคุณศัพท์เนาะก็เลยแปลว่าเชิงสัมพันธ์ ก็เนี่ยครับเชิงสัมพันธ์ แล้วก็แปลเลยระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ ก็แปลจากหลังมาหน้านะก็ประมาณนี้ แล้วเราก็มีภาษาที่ใช้ก็คือเรียกว่าอันนี้ภาษานี้เขาเรียกว่า SQL นะครับตัวนี้ หรือจะอ่านว่า SQL ก็ได้ก็คือย่อมาจาก Structure Query Language Language ก็ภาษา Query ก็สอบถามข้อมูล Structure ก็คือที่มีเป็นโครงสร้าง เราจะมาดูกันมันก็จะเป็นโครงสร้างแล้วว่าทุกระบบ Database ที่กล่าวมาเนี่ยจะใช้คำสั่งคล้ายๆกันหมดเลยเรียกว่ามันมีมาตรฐานเป็น ISO เลยทีเดียวนะครับสำหรับในการเขียนคำสั่งพวกนี้ ปัจจุบันก็จะมีตัว Microsoft ก็เป็น Microsoft SQL Server Oracle MySQL นะครับหรือ Microsoft Office Access อะไรพวกนี้จะบอกว่าอย่างที่อาจารย์จะใช้วันนี้จะเป็นของ PostgreSQL จะบอกว่าตัวราคาของ Database เนี่ยโอ้คุณรู้ไหมว่ามันเป็นส่วนปัจจัยสำคัญในมันเป็นต้นทุนหนึ่งในการพัฒนาระบบเลยแหละ เพราะว่ามันแพงมากนะครับ มันแพงอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเข้าไปดูราคาให้ดูนะครับ สมมติเอา SQL Server นะครับ SQL Server 2019 ราคาอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็เราลองกดไปดูสักอันละกันอ่ะ To be shop ละกันนะครับ ตรงนี้ นี่ขายเซิร์ฟเวอร์ตัว SQL Server อย่างนี้เห็นไหมครับ ตัว Standard Edition นะครับ อย่างนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ตรงนี้ อันนี้เป็นนับ cal ก็ 20,000 กว่าบาทเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น Standard Core คือนับตามจำนวน CPU เนี่ยครับ ก็คือนับไป ก็คืออยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทเลยทีเดียวเนาะก็คือเยอะเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าราคาอันนี้ก็คือราคาต่อ CPU 2 แกนนะครับนี่ไง2 Core Edition แปลว่าถ้าเครื่องเครื่องหนึ่งมีแกนอยู่สมมตินะเดี๋ยวนี้บางคนมี 4 แกน 8 แกนใช่ไหมครับ สมมติถ้า 8 แกนก็ต้องอันนี้มันราคาต่อ 2 แกนก็ต้องซื้อ 4 ชุด ก็ต้องราคาต้อง 400,000นะเห็นไหมครับ ราคา 100,000 คูณ 4 ก็ต้อง 400,000นะ โอเค ประมาณนี้จะบอกว่ามันแพงมาก ๆ เลย ตัว Oracle นี่ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่โอ้ยแพงแบบเป็นล้านๆเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเอาการพอสมควร คราวนี้เรามาดูคอนเซปต์ของฐานข้อมูลบ้าง ก็คือในรายวิชานี่เอาจริงๆเนี่ย ก็อยากให้พวกเรารู้คอนเซปต์ว่า เอ้ยไอเนี่ยมันคืออะไรนะ มันมีสิ่งนี้บนโลกด้วย แต่ว่าไม่ได้คาดหวังหรอกว่าให้นักศึกษานะจะเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อฐานข้อมูล เรียกดูฐานข้อมูลได้ หรือแม้ว่าคำสั่งที่อาจารย์จะพิมพ์ให้ดูในท้ายบทเนี่ย ก็อาจารย์ก็ไม่อยากให้ไปกังวลหรือซีเรียสว่า เอ้ย เราจะทำมันได้ไหมนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน scope ของรายวิชานี้ แต่เหมือนกับเราเหมือนสำรวจให้ดูว่าโลกใบนี้มันมีอะไรบ้างนะ ตรงนี้เหมือนกับในโลกของทางไอทีเขาทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้ตัวโครงสร้างของฐานข้อมูลเนี่ย มันก็จะมี มี key 2 key ที่พวกเราควรจะรู้นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าในตารางหนึ่งเนี่ย เขามีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกไว้ว่า key ตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่า key หลักครับตรงนี้ key หลักเนี่ยนิยามมันก็สูซับซ้อน แต่คือเอาง่ายๆเลยว่า key หลักเนี่ยมันคืออะไร key หลักก็คือว่า เป็นคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งในตารางนี่แหละครับ เป็นคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งหรือกลุ่มของคอลัมน์รวมกัน จะเป็นคอลัมน์เดียวหรือ2คอลัมน์รวมกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ที่รวมแล้วปุ๊บแล้วบอกว่าถ้าค่าในคอลัมน์เนี่ย มันจะต้องไม่ซ้ำกันอะไรง่ายๆ ถ้ามันเหมือนกันมันหมายถึงว่ามันคือแถวเดียวกันนั่นเอง อย่างกรณีเนี้ยเราให้สมาชิกก็คือรหัสสมาชิก เรากำลังจะบอกว่า รหัสสมาชิกเนี่ย ที่มันเหมือนกันก็คือรหัสสมาชิกเดียวกัน รหัสสมาชิกที่ต่างกันก็คือรหัสสมาชิกที่ คือสมาชิกคนละคน แล้วฟังดูก็ดูก็ปกตินี่อาจารย์ แต่มันจะไม่อย่างนี้มันจะไม่ใช่อย่างนี้ครับ ชื่อสมาชิกล่ะครับ สมมุติชื่อสมาชิกชื่อเดียวกันเนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะเป็นสมาชิกคนเดียวกันเสมอไปถูกไหมครับ ไม่ได้เป็นว่าสมาชิกคนเดียวกันเสมอไปเอาง่ายๆเลยหรือว่ากรุ๊ปเลือด สมาชิก2คนมีกรุ๊ปเลือดเหมือนกัน สมาชิก2คนเนี่ยคือคนเดียวกันหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ หรือคนละคนก็ได้ใช่ไหมเพราะบางคนก็มีกรุ๊ปเลือดซ้ำกันได้ใช่ไหมครับ เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวพวกนี้จะไม่ใช่ key หลัก key หลักคือบอกว่าเฮ้ยถ้าเลขมันเหมือนกันมันคือคนคนเดียวกันนะ ถ้าเลขไม่เหมือนคือคนละคนนะ คราวนี้เวลาในตารางเนี่ยเวลาเขาเก็บนะครับ เวลาเขาเก็บสมมติบอกว่าเนี่ยคนบริจาคกับสมาชิกใช่ไหมครับว่าบริจาคเลือดอะไรเนี่ยเขาจะไม่ได้เก็บว่าการบริจาครหัสที่1ใช่ไหมครับบริจาคเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2550 เนี่ยบริจาคเลือดไป 400 ซีซีนะครับ คือสมาชิกคนที่1นะครับว่าเขาจะหมายถึงสมาชิกคนที่1เราจะพอจะเข้าใจได้ว่าไอ้สมาชิกคนที่1ก็คืออะไรครับ ก็คือทวีรัตน์ใช่ไหมครับ นวลช่วยตรงเนี้ย ซึ่งเราจะเข้าใจได้ว่ามันคือทวีรัตน์นวลช่วยก็เพราะอะไร เพราะว่าเรามี M code ที่ชื่อเหมือนกันเลย แล้วเราก็พอจะใช้ common sense ได้ไหมว่าอีตัวเนี้ยจะไปอ้างอิงตารางของอีกตารางหนึ่ง โดยที่ตารางเนี่ยมันจะเป็นค่าที่บอกว่า เอ้ยมันจะต้องไม่ซ้ำกับใครเลย เราจะเรียกไอ้ที่คอลัมน์ที่ไม่ซ้ำกับใครเลยเนี่ยเราเรียกว่า key หลัก ส่วนถ้าเป็นตารางอื่นที่มันมีคอลัมน์ที่ไปอ้างอิงตาราง key หลักของชาวบ้านเขา ตรงเนี้ยครับ เราจะเรียกคอลัมน์ตรงเนี้ยว่า key นอก แค่นั้นเอง ฉะนั้นตารางหนึ่งก็ควรจะมี ตารางทุกตารางอ่ะควรจะมี key หลัก แต่อาจจะไม่มี key นอกก็ได้นะ อาจจะไม่มี key นอกก็ได้ คราวนี้เราอาจจะได้ยินคำหนึ่งที่คำว่าเป็นคำว่า key คู่แข่งหรือ key สำรอง คืออย่างนี้สมมตินะ ในตารางของสมาชิกเนี่ย เราพูดถึงข้อมูลของคนคนหนึ่งอะครับ มันก็อาจจะมีข้อมูลได้หลายรูปแบบนะ เช่นสมมติอ่ะนักศึกษาเองเนี่ยเรามีรหัสนักศึกษา รหัสประจำตัวประชาชนก็ได้ใช่ไหมครับคำถามถามว่าเราจะใช้อะไรเป็น key หลัก คือถ้าเราบอกว่านักศึกษา2คนมีรหัสประจำตัวประชาชนมันก็ต้อง ต้องคนละแบบอยู่แล้วต้องไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันก็คือคนคนเดียวกันถูกไหมครับหรือนักศึกษา2คนมีรหัสนักศึกษาเหมือนกันก็คือนักศึกษาคนเดียวกันถ้านักศึกษา2คนมีรหัสนักศึกษาคนละรหัสก็แปลว่าคนละคนกันเราจะใช้อันไหนอันหนึ่งก็ได้สมมตินะ ถ้าอาจารย์เลือกรหัสบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงว่าไอ้รหัสประจำตัวประชาชนนั้นน่ะคือคีย์หลักส่วนไอ้สิ่งอีกอันหนึ่งก็คือรหัสนักศึกษาน่ะมันสามารถเป็นคีย์หลักได้เหมือนกันแต่แค่มันไม่ถูกเลือกแค่มันไม่ถูกเลือกเขาก็เลยเรียกว่าตัวสำรองครับหรือเรียกว่าคีย์สำรองนั่นเองนะครับตรงนี้ตอนที่มันกำลังจะเลือกคือเราเป็นคนตัดสินใจเลือกเขาเรียกว่าคีย์คู่แข่งครับตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าคีย์คู่แข่งก็เหมือนแย่งแฟนกันเลยนะอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ โอเคคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของการกฎหรือข้อบังคับคือในตารางเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถระบุเงื่อนไขต่างๆไปได้เช่นว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยห้ามข้อมูลที่จะใส่เข้าไปห้ามว่างนะกำหนดรูปแบบของหมายเลขโทรศัพท์กำหนดได้เป็นกี่ตัวตัวเลขเป็นจำนวนเต็มบวกอย่างเงี้ยครับหรือว่าอะไรห้ามติดลบหรือเงี้ยเขาจะใช้ในเรื่องของหลักการของข้อจำกัดหรือข้อบังคับต่างๆเองภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า constraints นะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้คราวนี้ เราจะเข้ามาสู่ point ของบทนี้แล้วก็คือว่ามันมีคำสั่งอยู่ไม่กี่คำสั่งที่เขาจะเรียกว่า คือเวลาภาษาที่เราอาจารย์บอกว่าเป็น SQL Structure Query Language เข้าไปปฏิสัมพันธ์กับฐานข้อมูลนะครับมันจะมีคำสั่ง 2 ประเภทหลักๆคือคำว่า data definition นะครับตรงนี้ method ก็คือ definition ก็คือนิยามใช่ไหม data คือข้อมูลก็คือภาษาหรือวิธีการที่จะนิยามข้อมูลนั่นเองนะครับตรงนี้หรือจะเรียกว่า DDL ก็ได้นี่ครับ data definition language อีตรงนี้เนี่ยมันใช้นิยามข้อมูลอาจารย์ก็จะบอกกันเลยว่า เขาตั้งมาแบบนี้ครับมันเป็นมาตรฐาน ISO ด้วยก็อยากให้จำไปเลยครับว่ามีคำสั่งว่าคำสั่งที่ใช้ create หรือ alter นะครับตรงนี้แล้วก็คำอีกคำคำว่า drop 3คำเนี่ยใช้ในการเปลี่ยนโครงสร้างของตาราง แต่ถ้าเกิดว่านี่ drop แล้วก็ create ก็คือง่ายๆมี create มี alter นะครับ alter ก็แปลว่าเปลี่ยนหรือแปลว่า change นะครับประมาณนี้แต่ว่าเขาใช้คำว่า alter ก็เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งนะตรงนี้แล้วคำว่า drop นะครับ drop ก็คล้ายๆ delete เนาะแต่ drop คือวางมันลงอะไรเงี้ยครับ drop ตารางครับตรงนี้ส่วนอีก4คำสั่งก็คือเป็นคำสั่งที่เรียกว่าอะไร data manipulation method นะครับ manipulate ก็คือแปลว่าจัดการ สมมุตินะ เหมือนบงการจัดการอะ สมมุติว่า เราเนี่ยบงการให้เพื่อนเราใช่ไหมครับมันเดินไปเหยียบขี้หมาใช่ไหมเนี่ยเราอะ manipulate เพื่อนให้มันไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยากเหยียบขี้หมาแต่เราไปเชิญชวนเขาคุยแล้วไปเหยียบขี้หมาอะไรใช่ไหมนั่นแหละเรียกว่า manipulate นะครับตรงนี้ก็คือใช้คำว่าบงการหรือว่าสั่งการนั่นเองหรือจัดการก็ได้ ฉะนั้นภาษาที่ใช้ในการคำสั่งที่ใช้จัดการมันก็คือมี select นะครับตรงนี้ insert เนี่ย update delete นะครับเวลาจำก็แล้วแต่คือสังเกตได้ว่า keyword ที่ใช้ระหว่าง create นะครับ alter กับ drop มันจะไม่ซ้ำกันเลย ฉะนั้นอาจารย์อยากให้พวกเราอย่างน้อยๆเลยจำแล้วว่าไอ้ DDL เนี่ยคือคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดนิยามนะครับ ตรงนี้ก็จะมี create alter drop 3 อย่าง ส่วนจัดการหรือ manipulation นะครับ ตรงนี้หรือ DML ครับตรงนี้ก็จะมี insert update delete select 4 อย่างแค่นั้นเอง ก็ให้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เป็นพวกคำสั่งในการ grant user นะครับ เด็ก IT ยังบางทีก็ยังทำพวกนี้ไม่ได้เลยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเราเหมือนกับเราบอกว่าเราอนุญาต permission อะไรสิทธิ์อะไรให้ใครนั่นแหละ เช่นเราอนุญาตคำสั่ง select นะครับ on customer ก็คือเป็นตาราง customer ให้กับเจมอะไรผู้ใช้ที่ชื่อว่าเจมอะไรประเภทพวกนี้นะครับ ก็มันเป็นรูปแบบของคำสั่งก็ให้รู้ว่าเป็นคอนเซปต์อันนี้ก็มี grant กับ deny 2 อย่าง เป็นเรื่องของ permission อันนี้ก็พอจะใช้ common sense ได้เนาะ grant ก็อนุญาต deny อันนี้ไม่น่าอ่านว่า deny นะครับ ใครอ่าน deny นี่อย่าไปอ่านนะเออเขาฝากนะครับอายเขานะครับ ตรงนี้อ่านว่า deny นะครับ ตรงนี้ อะไรก็ประมาณนี้ฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยมันจะยากก็ตรง DDL กับ DML นะที่อาจจะต้องจำเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้โอเค คราวนี้วิธีการเข้าถึงฐานข้อมูลก็มีวิธีการหลายอย่าง เช่นการเข้าถึงโดยตรง การสร้าง query หรือทางการเรียกผ่านโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็แล้วแต่ว่าโปรแกรมเมอร์ได้ใช้กันแต่ให้รู้ว่ามันก็สามารถมีช่องทางที่หลายช่องทางที่จะสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็เราฐานข้อมูลก็มีคำสั่งมี backup กับ restore นะครับ ตรงนี้ก็คือ backup ก็คือสำรองใช่ไหม restore ก็คือกู้คืนนะก็คือส่งออกอะไรพวกนี้ที่จะสามารถbackup หรือสำรองข้อมูล หรือว่าส่งออกข้อมูลได้อะไรประมาณพวกนี้นะครับ โอเค สรุปก็ประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์คราวนี้อาจารย์จะมาลองเล่นฐานข้อมูลให้เราพวกเราดูนะว่ามันเพราะว่ามันเป็นยังไง ก็คือ ตัวฐานข้อมูลของ ตัวนี้นะครับของ Postgres นะครับ อาจารย์ได้ดูว่าสมมติว่าเราจะเรียกคำสั่งที่จะ query จริงๆในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเรียกว่าคำสั่งของฐานข้อมูลเนี่ยครับ ว่ามันเป็นคำสั่งที่ เรียกว่าแบบเป็นภาษาระดับสูงโคตรสูงเลยเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเราสามารถพิมพ์คำสั่งเพียงแค่คำสั่งเดียว ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าอาจารย์พิมพ์โค้ดเขียนโปรแกรมมันเนี่ยโอ้คำนวณ BMI เขียน if else เนี่ยเบ็ดเสร็จก็เป็น 10 บรรทัดใช่ไหมก็แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดข้อมูลจากแฟ้มมาไม่มีระบบ Security อะไรเลย แต่ว่าจะพอเป็นฐานข้อมูลเนี่ยเราสามารถจบได้ในคำสั่งเดียวเลยครับ เช่นอย่างเงี้ยสมมติว่าอาจารย์อยากจะมันเป็นตารางนะครับ อาจารย์ให้ดูง่ายๆเขาเขียนกันนะ ก็อย่างตาราง Facility ก็คือเครื่องมือเนาะก็มีคีย์หลักก็คือ Fac ID อย่างเงี้ยครับ จากนั้นมีตารางของสมาชิกนะ Member ไหมครับ คีย์หลักก็คือ Member ID อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็มี recommended by คือแนะนำใครแนะนำเนี่ยก็เป็นแนะนำก็โดนชี้กลับไปที่ Member ID ถึงว่า recommended by เนี่ยก็คือเป็นคีย์นอกนะชี้มันก็คือตารางเดียวกันได้นะ คนที่แนะนำสมาชิกก็คือสมาชิกนั่นแหละนะครับเพราะเป็นสมาชิกถึงจะแนะนำคนอื่นเขาได้ สมาก็เป็นตาราง booking booking ไม่ใช่ตารางหนังสือแต่เป็นตารางการจองครับตรงนี้ book แปลว่าจองได้นะครับคำนามแปลว่าหนังสือคำกริยาแปลว่าจองนะตรงนี้ ฉะนั้น Fac ID เนี่ยมันก็เป็นคีย์ภายนอกอย่างครับ Mem ID ก็เป็นคีย์ภายนอกนะครับ แต่ทั้งคู่รวมกันก็คือเป็นคีย์หลักของตาราง booking ได้ก็คือ เรียกว่าให้รู้คุณสมบัติว่ามันต่างคนต่างทำหน้าที่มันสามารถทำหน้าที่ซ้ำกันได้ คราวนี้สมมติอาจารย์อยากจะเรียกเขาบอกว่าให้เรียกข้อมูลคำสั่งจากตาราง facility มา อาจารย์ก็สามารถพิมพ์คำสั่ง select ครับก็คือคำสั่งเรียกดูเนาะตรง ตรง DDL ตรงนี้ DML นี่เรียกดูข้อมูลครับด้วยดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล ก็ใช้คำสั่ง select ครับ เช่น select star from c facility อย่างเงี้ยครับ พอ run query ปุ๊บก็บอกถูกต้องติ๊งๆนะครับ ก็ดึงข้อมูลมาได้ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราก็มีอย่างมีการกำหนดเงื่อนไขด้วยนะ เช่น อะไรดีนะ เดี๋ยวดูซิ อ่ะสมมตินี่อ่ะข้อนี้โจทย์ข้อที่3ตรงกันอาจจะไปลองเล่นดูได้ pgexercise.com นะครับ ตรงนี้ ก็อาจจะเล่นยากหน่อยครับ เขาบอกว่าต้องการหาสมาชิกที่คิดค่าธรรมเนียมกับ เครื่องอุปกรณ์ที่คิดค่าธรรมเนียมกับสมาชิกนะครับ ตรงนี้ถ้าอาจารย์ให้ดูหน่อยอาจารย์จะแสดงให้ดูก่อนนะว่า select star from cd facility เนี่ย มันจะมีเครื่อง member cost ใช่ไหมก็คือเป็นราคาต่อสมาชิกเขาบอกว่า charge fee ก็คือฟรีคือค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับมันก็แสดงว่ามันจะต้องไม่รวมแบดมินตันนะครับไม่รวมเทนนิสเนาะเนี่ยอย่างตามภาพเนี่ยครับไม่รวมแล้วก็ไม่รวมสนุกเกอร์กับ pool table นะตรงนี้มันก็จะตัดออกไป ถามว่าเวลาเขาใช้นะครับ อาจารย์นี้จะให้พวกเราสามารถพิมพ์คำสั่งได้ว่า where member cost มากกว่า0อย่างเงี้ยครับ ติ้งถูกต้องครับ มันก็จะตัดพวกนี้ออกไปได้นะครับ มันก็จะเป็นวิธีการให้ดูว่าสามารถทำอย่างนี้ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะ modify ใช่ไหมครับ ตรงนี้ อาจารย์จะลอง insert ข้อมูลบางอย่างไปดูนะครับ เช่นในกรณีอย่างของตัว insert อย่างนี้ครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อันนี้มันก็ทำได้ประมาณนี้ คราวนี้ถ้าเราจะใส่ ข้อมูลลงไปใช่ไหมเขาก็บอกว่าให้ลองใส่ insert อันนี้ fac ID เป็น 9 spa member cost get cost อะไรไปใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็มีคำสั่งนะ อย่างอาจารย์จะพิมพ์ให้ดูเฉยๆว่า ก็มีคำสั่งว่า insert into ชื่อตารางก็ cd facility นะครับ value นะครับเราก็ใส่เป็น 9 spa
หมอเขาก็เป๊ะนะ
20 แล้วก็ 30 30 นะครับ
เลย
ตรงนี้ก็คือตามคอลัมน์ของมันเลยspa member cost member cost ก็คือ 20 guest cost ก็คือ 30 นะครับ initial layout ก็ 100,000 นะครับ 100,000 แล้วก็ monthly maintenance ก็คือค่าจัดการรายเดือนนะประมาณนี้ปึ้งนะครับ ก็ถูกต้องเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วก็มี 9 โผล่เข้ามาเห็นไหมครับ อารมณ์ก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวฐานข้อมูลก็วันนี้ก็อาจารย์ก็มาเล่นให้ดูว่ามันทำอย่างนี้ได้นะครับในระบบของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่คือเห็นไหมเราเขียนคำสั่งเพียงแค่บรรทัดเดียวแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าพวกเราจะเขียนสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆ ก็ให้รู้ว่ามันมีระบบที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็จัดการสิ่งเหล่านี้ได้อย่างง่าย ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคกันพอแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ